วันนี้นะคะแตงโมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะกับ The Muse Challenge น้องๆให้โจทย์แตงโมมานะคะ ให้ create ลุคนะคะ 5 ลุคกับกระเป๋า 5 แบบค่ะ จะให้ลุคที่หรูหราดูแพงมากขึ้นเข้ากับชุดแตงโมมากๆ มาถึงแล้วเข้าตามากๆ ยอดไลค์ใน IG จะกระหน่ำแน่นอนค่ะ ลุคนี้แตงโมเอาไว้ไป hang out กับเพื่อนๆ และกระเป๋าใบไหนที่แตงโมจะหยิบไป hang out ด้วยเดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆ กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ The Muse by KANEKOJI ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะแตงโมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะกับ The Muse Challenge วันนี้นะคะน้องๆให้โจทย์แตงโมมานะคะ ให้ create ลุคนะคะ 5 ลุคกับกระเป๋า 5 แบบค่ะ เดี๋ยวจะมีลุคไหนนะคะ สวยๆถูกใจเพื่อนๆบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และลุคแรกที่แตงโมเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นลุคสำหรับเอาไว้ไปช้อปปิ้งและทานข้าวกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ แตงโมจะหยิบยกนำเสื้อ crop น่ารักน่ารักมาจับคู่กับกางเกงสีดำขายาวแบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวลุคนี้นะคะ แตงโมจะจับคู่กับกระเป๋าใบไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะ แตงโมก็อยู่ในโซนกุชชี่ของร้าน KANEKOJI นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าลุควันนี้ที่แตงโมใส่มานั้น จะเข้ากับกระเป๋าใบไหน มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็สวยดีนะคะ แต่ว่ากระเป๋าจะดูเข้มไปนิดนึง แต่ว่าวันนี้แตงโมถูกชะตากับน้องคนนี้มากกว่านะคะ นี่เป็นลุคโทนสี dirty pink นะคะ เข้ากับชุดแตงโมมากๆเลย เป็นไงคะเพื่อนๆเห็นด้วยไหม และกุชชี่มามองนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่ฮิตมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใบนี้นะคะสามารถใส่ได้ทั้งสายสั้นและสายยาวนะคะ เดี๋ยวแตงโมจะใส่สายยาวให้ดูนี่ เอามาสะพายข้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะให้ลุคที่หรูหราดูแพงมากขึ้นค่ะ แล้วมาถึงลุคที่ 2 นะคะ ที่แตงโมหยิบให้ทุกคนดูกันในวันนี้จะเป็นลุคนี้เลยค่ะสำหรับไปทะเลและไปคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ แตงโมหยิบยกเดรสยาวลายลูกไม้มาค่ะ สีฟ้าน่ารักมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวจะเข้ากับกระเป๋าใบไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเลือกกระเป๋ากันดีกว่านะคะ ตอนนี้อยู่ในโซนชาแนลของร้าน KANEKOJI นะคะ จะมาดูกันว่าใบไหนจะเข้ากับชุดนี้ที่แตงโมหยิบมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ใบนี้เลยดีกว่าค่ะ เป็นกระเป๋าสานคอลเลคชันใหม่จากชาแนลนั่นเองนะคะ น้องชื่อว่า Chanel Raphael Vanity with Chain นั่นเองค่ะ จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ใบสานตัดกับสีดำแล้วก็มาพร้อมกับสายร้อยหนังแบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ สามารถดึงมาเพื่อ cross body แบบนี้ได้เลยนะคะ ถ่ายรูปที่คาเฟ่สวยมาก แบบนี้ทำคอนเทนต์ได้เลยค่ะ ใครจะมีแพลนไปทะเลนะคะ จะต้องมีใบนี้ไว้เลยค่ะ มาถึงลุคที่ 3 นะคะลุคนี้แตงโมจะพาไป rooftop นั่นเองค่ะ เอาไว้ไปดินเนอร์กับคุณแฟนนะคะ แบบสวยๆหรูๆ นี่เลยแตงโมจะหยิบยกเกาะอกสีขาวนะคะ มาจับคู่กับกางเกงสีเดียวกับเสื้อเลย ซึ่งสวยมาก luxury มาก เดี๋ยวตัวนี้นะคะลุคนี้จะเข้ากับกระเป๋าใบไหน เดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกระเป๋ากันดีกว่านะคะ ว่าใบไหนจะเข้ากับลุคนี้ของแตงโมนะนี่เลยเข้าตามากๆนะคะ เห็นด้วยไหมคะเพื่อนๆว่าลุคนี้เข้ากันมากเลยกับกระเป๋า Lady Dior สีฟ้า แล้วใบนี้นะคะ ถือแล้วไม่ต้องพกไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยค่ะ เพราะว่านี่เลยแค่จับคู่เข้ากันก็สวยเลยนะ และกระเป๋าใบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่อะไรมากเลยเช่นกัน เอาแค่ลิปสติกนะคะ card holder และแป้งพับไปก็พอค่ะ ไปดินเนอร์ rooftop กับแฟนเก๋ๆไม่ต้องจ่ายเองแฟนจ่ายให้นะคะ มาถึงลุคที่ 4 กันแล้วนะคะ วันนี้แตงโมหยิบนี่เลยค่ะ เป็นเดรสสั้นเซ็กซี่นะคะ เพื่อนๆ เป็น glitter เวลาถ่ายรูปกลางคืนจะสวยมากๆ ลุคนี้แตงโมเอาไว้ไป hang out กับเพื่อนๆค่ะ และกระเป๋าใบไหนที่แตงโมจะหยิบไป hang out ด้วย เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ มาค่ะมาช้อปปิ้งกันกับลุคนี้นะคะลุค hang out กับเพื่อนๆ แตงโมจะเลือกใบนี้เลย เพราะว่ามาถึงแล้วเข้าตามากๆ นี่น้องช้างมูสีขาวของเรานั่นเองนะคะ และน้องคนนี้นะคะก็จะเป็นไซส์กลางสามารถใส่โทรศัพท์ 13 Pro ได้ด้วย ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะเพื่อนๆ เวลาถ่ายรูปยอดไลค์ใน IG จะกระหน่ำแน่นอนค่ะใบนี้นะคะเอาไปเต้นกับเพื่อนๆของไม่มีหล่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าฝาเปิดปิดเขาเป็นแม่เหล็กนะคะ ใส่ของได้เยอะแถมยัง save ได้ด้วย ลุคสุดท้ายนะคะที่แตงโมมาให้ทุกคนดูกันในวันนี้จะเป็นลุคไปงานแต่งนะคะ หรือว่าไปงานสุภาพก็ได้ เข้าวัดเข้าวาก็ได้นะคะลุคนี้นะคะจะกำลังดีเลยเป็นเดทเรียบๆนะคะ ไม่ยาวเกิน ไม่สั้นเกิน ไม่แย่งซีนเจ้าภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวกระเป๋าใบไหนนะคะ จะเข้ากับลุคนี้ที่แตงโมเตรียมมาไปดูพร้อม ๆ กันเลยนะคะ มาค่ะถึงเวลาช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยเลือกกันดีกว่าว่า ชุดนี้นะคะจะเข้ากับกระเป๋าใบไหนบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เอาสีอะไรดีนะ สีอ่อนๆดีกว่าเนาะเพื่อนๆจะได้ดูสุภาพเข้ากับชุดใบนี้เลยดีกว่า อะไหล่สีทองด้วยสวยมาก นี่นะคะเป็นชาแนลคลาสสิกหนังคาเวียร์ไซส์ 10 ค่ะเพื่อนๆ ไซส์กำลังดีเลยนะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้เล็กเกินไปสะพายข้างได้ค่ะ หรือว่าจะนำสายยาวนะคะมาถือเป็น cross body ก็ได้ด้วยนี่ใช้งานได้หลายแบบเลยคุ้มค่ามากๆใน 1 ใบค่ะ แล้วใบนี้ที่แตงโมหยิบมานะคะ เขาจะเป็น double flap ค่ะเพื่อนๆ นี่ด้านในนะคะน่ารักมากๆเลยจุของได้เยอะด้วยเวลาไปงานก็คือสามารถพกของเป็น one day trip ได้เลยค่ะ หรือว่าจะทำเป็น everyday bag ก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 ลุค 5 สไตล์ 5 แบรนด์ 5 แบบที่แตงโมนำให้ทุกคนดูกันในวันนี้ ทุกคนชอบแบบไหนกันบ้างคะ ถ้าลุคไหนนะคะ เพื่อนๆชอบเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์คุยกับแตงโมได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะอยากให้แตงโมทำคลิปไหนเป็นพิเศษนะคะ ความรู้เกี่ยวกับกระเป๋าหรือเรื่องแฟชั่นต่างๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแตงโมจะทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แตงโมและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้แตงโมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ